เมืองพะเยา นอกจากกว๊านอันกว้างใหญ่ ยังคงซ่อนเรื่องเล่า ที่อยู่ท่ามกลางภูเขาบนสันดอยสูง ที่ที่มีพื้นที่อันลึกลับและเต็มไปด้วยร่องรอยของอดีต และความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ นั่นคือ บ่อ12 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสารคดีเรื่องเล่าเรื่องราว เพราะทุกสถานที่มีเรื่องเล่า ตอน บ่อ12 ร่องรอยน้ำและหินแห่งประวัติศาสตร์ บ่อ12 ตั้งอยู่ในพื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาติ ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมืองพะเยา กินเนื้อที่กว่า 600 ไร่ พื้นที่ที่เป็นลานหินขนาดใหญ่ รายล้อมด้วยป่าเต็งรังและพันธุ์ไม้พื้นถิ่นต่างๆ นานาชนิด สิ่งที่ดึงดูดให้นักวิชาการและนักท่องเที่ยวที่มาต่างทึ่งนั้น นั้นคือ บ่อน้ำ บนหินจำนวน 12 บ่อ ที่มีทั้งขนาดเล็กและใหญ่ บางบ่อกว้างถึง 4 เมตรและลึกกว่า 3 เมตร แม้ไม่ปรากฏร่องน้ำจากภายนอก แต่กลับมีน้ำใสเย็นอยู่เสมอราวกับเป็นแหล่งน้ำลี้ลับ
ความเป๋นมาของบ่อ 12 ครับ แต่ก่อนนี่จะมีจาวบ้านนะครับ จาวบ้านมาหาของป่า หาของป่า แล้วก็มาเจอลานหินบริเวณเนี่ย พอดีจะมีน้ำตวยนะครับ มีน้ำอยู่เกิดอยู่ในบ่อ ก็เลยนับผ่อมี 12 บ่อนะครับ 12 บ่อ ก็เลยตั้งจื้อว่าบ่อ 12 บริเวณป่าบ่อ 12 นี่ก็อยู่ในดูแลของกรมป่าไม้นะครับ อยู่ในเขตหมู่บ้านเกษตรพัฒนานะครับ หมู่ 16 นะครับ ซึ่งบ่อ 12 นี่ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของหินนะครับ ซึ่งตำนานเขาบอกว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ย จะเป๋นทัพของพ่อขุนจอมธรรมนะครับ มายกทัพมาพักอยู่นี่นะครับ อาศัยนี่นะครับ ก็มีทหารนะครับ ตอนสมัยรบสมัยแต่ก่อนนะครับ ในบริเวณบ่อ 12 นี่ก็จะมีเนื้อที่อยู่ประมาณ 800 กว่าไร่ ผาหัวเรือนี่เดิมทีเนี่ยจาวบ้านเปิ้นก็ไปหาของป่าแล้วก็ไปเจอ เป๋นลักษณะคล้ายๆ แบบเป๋นหินยื่นออกไปตางหน้าผา ดูแล้วรูปร่างก็เหมือนกับหัวเรือนะครับ ก็เลยตั้งจื้อเป๋นผาหัวเรือ
ที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่แหล่งน้ำ แต่ยังคงเต็มไปด้วยร่องรอยของประวัติศาสตร์ ตามที่ปากบ่อหิน พบเครื่องหมายลับอาวุธมีด หอก ดาบของผู้คนในอดีต บอกเล่าให้เห็นว่าพื้นที่แห่งนี้นั้น เคยเป็นลานฝึกทหารของในอดีต หินก้อนใหญ่รูปคล้ายทรงที่นั่ง ถูกเรียกขานว่า บัลลังก์พ่อขุนเจือง กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรภูกามยาว เรื่องเล่าเชื่อกันว่าพระองค์เคยเสด็จมาประทับ ณ ที่แห่งนี้แล้ว หลักฐานอื่นๆ เช่น ขวานหิน และร่องรอยที่บ่งบอกถึงการตั้งถิ่นฐาน ยืนยันว่าบ่อสิบสองเป็นพื้นที่ที่มนุษย์รู้จักและใช้ประโยชน์มาตั้งแต่ยุคโบราณ ปัจจุบัน บ่อสิบสองเป็นที่ที่รู้จักในฐานะจุดชมวิวธรรมชาติที่ได้รับความนิยม ผาหัวเรือ หน้าผาที่ทอดยื่นออกไป ทำให้เห็นทะเลหมอกยามเช้า พระอาทิตย์ขึ้น และทิวทัศน์เมืองพะเยาได้ชัดเจนในยามเช้า หมอกขาวปกคลุมทั่วหุบเขา เมื่อตะวันแรกของวันค่อยๆ ทอแสง สะท้อนกับน้ำในบ่อ ภาพนั้นชวนให้ผู้มาเยือนจดจำไปอีกนาน
อยากจะฝากว่าสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาตินะครับ ถ้ามาเที่ยวบ่อสิบสองนี่ก็อยากจะแนะนำมาตรงตี้ไอ้บ่อสิบสองแล้วก็ผาหัวเรือนะครับ แล้วก็จะได้ศึกษาในเรื่องของยุคหินประวัติศาสตร์นะครับ ตรงนี้ตี้เห็นเนี่ยจะมีรอยลับคมหอกคมดาบนะครับ คนสมัยก่อนนี่มาตี้ว่าเนี่ยครับ ยุคพ่อขุนจอมธรรมเนี่ยครับ เวลามาพักค่ายพักแรมนี่นะครับ จะมีร่องรอยก๋านลับคมหอกคมดาบนะครับ ตรงนี้
ด้วยความสำคัญทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ บ่อสิบสองได้รับการดูแลและพัฒนาให้เป็นป่านันทนาการ เปิดให้ผู้คนเข้ามาเรียนรู้ ศึกษา และสัมผัสความงดงามของธรรมชาติ โดยยังคงไว้ซึ่งความสงบและความศักดิ์สิทธิ์ของพื้นที่ บ่อสิบสองไม่ใช่เพียงลานหินกลางป่า แต่คือหน้าประวัติศาสตร์ที่ยังคงหายใจอยู่ คือร่องรอยของผู้คนและธรรมชาติ ที่ร่วมกันนับร้อยเรื่องราว รอคอยให้ผู้มาเยือนได้ค้นพบด้วยหัวใจ เรื่องราวอาจถูกเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่คุณค่าจะอยู่ตลอดไป